สวัสดีค่ะ วันนี้เจอคลิปต่างประเทศคลิปหนึ่งค่ะ ซึ่งในคลิปเขาจะใช้แป้งข้าวโพดบวกกับยาสีฟันทำเป็นมาร์กแล้วเขาก็มาร์กหน้าทุกวัน ปรากฏว่าหน้าใสไร้สิวเสี้ยนเลยค่ะ อยากทำเราก็เลยไปหายาสีฟันมาได้แล้ว แต่แป้งข้าวโพดไม่มีใช้เป็นแป้งจอร์นสันแทนนะคะวันนี้ เดี๋ยวเรามาทำพร้อมกันเลยค่ะ มาร์กสูตรนี้ ส่วนผสมตัวแรกจะเป็นยาสีฟันนะคะ ให้เพื่อนๆเลือกยาสีฟันที่มีรสไม่เย็นมากนะคะ เพราะเราจะได้ไม่แสบผิวและไม่แสบตาเวลาเรามาร์ก วันนี้เราใช้เป็นยาสีฟันกอลเกต รสยอดนิยมค่ะ หน้าตาแบบนี้ ยาสีฟันกอลเกตหาซื้อได้นะคะ ในเซเว่นอะไรมีหมดเลย ยาสีฟันเราจะใช้หนึ่งช้อนชาค่ะ ยาสีฟันจะเป็นตัวช่วยทำความสะอาดผิวและก็ฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้เป็นอย่างดีค่ะ ส่วนผสมที่สองของเรานะคะ ก็จะเป็นแป้งค่ะ ส่วนมากเขาจะใช้แป้งข้าวเจ้า แป้งข้าวโพด แต่ว่าเราหาแป้งสองอย่างนี้ไม่ได้ วันนี้ก็เลยได้แป้งจอร์นสันมานะคะ จะใช้แป้งจอร์นสันหนึ่งช้อนชาค่ะ แป้งจะมีคุณสมบัติช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าได้อย่างอ่อนละมุน และเผยผิวใหม่ที่ขาวกระจ่างใสขึ้นค่ะ จากนั้นก็ผสมส่วนผสมทั้งสองให้เข้ากันเป็นอย่างดีค่ะ สูตรนี้สามารถทำได้บ่อยเท่าที่ต้องการค่ะ ยิ่งทำบ่อยยิ่งหน้าใสเร็วขึ้นนะคะ เมื่อได้มาร์กแล้วเราก็นำมาทาบริเวณที่มีสิวเสี้ยนและบริเวณที่มีริ้วรอยค่ะ แล้วเราก็ทิ้งไว้ประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีจนกว่ามาร์กจะแห้งค่ะ จากนั้นเพื่อนๆก็ล้างออก แล้วเพื่อนๆจะตะลึงเมื่อเห็นผิวหน้าที่ใสขึ้น ใสขึ้นจริงๆเลยค่ะ หลังจากล้างหน้าออก ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะคะ แล้วเราจะนำสูตรเด็ดและเคล็ดลับดีๆมาเสนอเพื่อนๆอีกค่ะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย